สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมแมวใหญ่ วันนี้มาดูการใช้ Conditional Formatting อย่างง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรามีรายชื่อของคนที่ได้เกรดต่างๆ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะให้คนต้องการที่จะให้เกรด A นะครับ ให้เกรด A ขึ้นสีแดงนะครับ ต้องการให้เกรด A ขึ้นสีแดงต้องทำอย่างไรนะครับ ก็ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ระบายตรงนี้นะครับ ระบายตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นไปที่ฟังตรงนี้นะครับ เมนู Home ตรงนี้นะครับ Ribbon Home ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ Conditional Formatting นะครับ เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ Highlight Cells Rule ตรงนี้นะครับ เลือก Equal to นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือก Equal to เท่ากับนั่นเองนะครับ เท่ากับอะไร คีย์ A ลงไปเลยนะครับ จะเห็นว่า Excel จะให้สีที่กำหนดขึ้นมาตาม format ที่เขากำหนดไว้นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการสีนี้นะครับ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ เลือกเปลี่ยนสีเป็นอะไรก็ได้นะครับ สีที่เขากำหนดให้เรานะครับ หรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ Custom Format นะครับ ตรงนี้นะครับ Custom Format เลือกตรงนี้นะครับ Fill แล้ว สีแดงก็เลือกตรงนี้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เลือกโอเคนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ก็จะได้ว่าเกรด A กลายเป็นสีแดงนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเกิดเราคีย์ตรงนี้เป็น A นะครับ กด Enter นะครับ ก็จะกลายเป็นสีแดง ถ้าตรงนี้กลายเป็น B ไม่ใช่ A แล้วนะครับ สีก็จะถูกลบไปนะครับ ก็คือถูกซ่อนไว้นั่นเองนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ